กราบสบายดีและสวัสดีเบิดสุผู้สุคนบ่ว่าพี่น้องฝั่งลาวและพี่น้องฝั่งไทยหรือว่าพี่น้องต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบัวคำบ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สาวบัวคำก็ได้มาอยู่บ้านโคกใหญ่เนาะเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตเฮานี่แหละพ่อแม่พี่น้องก็เป็นบ้านของสาวบัวนี่แหละ ก็ มื้อนี้สาวบัวก็สิมาถ่าย แม่ตู้แวนเนาะ มาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งก็เป็นเคสของบ่าวเตียงทองนั่นแหละพ่อแม่พี่น้อง ก็ สาวบัวก็บ่ได้ค่อยอยู่บ้านเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ ยังบ่ค่อยรู้เรื่องราวของแม่ตู้แวนปานใดแหละพ่อแม่พี่น้อง ก็เฮาสิขึ้นไปสัมภาษณ์เพิ่นเนาะ มานี่เนาะนี่ก็คือเฮือนซานด้านแป้นของ แม่ตู้เนาะ โอ้ขออนุญาตขึ้นเฮือนเด้อแม่ตู้ เฮ็ดหยังอยู่เนาะ
สั่งดู
โดยสบายดีแม่ตู้สบายดี
สบายดี
สบายดี มื้อนี้บ่ได้ไปไสเนาะแม่ตู้เนาะ
ไม่ได้ไปไหน
โดยอยู่
อยู่เฮือนนะเมื่อยนอนรัก
ลานบ่นะ นี่ลานเนาะ โดย
หลานนะ
ขออนุญาตถามชื่อเด้อแม่ตู้เด้อแม่ตู้ชื่อว่าจังไรเนาะแม่ตู้
ชีวิต
แม่ตู้แบนเนาะ โดย อายุจักปีได้แม่ตู้
60
60 ปีเนาะ โดยอันนี้หลานบ่
หลานแล้ว
ชื่อว่าจังไรแม่
นั่งน้ำ
ชื่อน้องน้ำอายุเพิ่นได้จักปีละ
ถามไหม <laughs> บ่จัก
11 ปีเนาะ นั่งเฮียงกันก็ได้ โดย บ่ได้ไป โรงเรียนบ่เพิ่นบ่ได้ไปเฮียนบ่
บ่ไป
บ่ได้ไปเฮียนเนาะ
บ่ไปก็บ่มีเงินมีคำแหละมีเงินมีคำทุกลูก
โดย แม่ได้ลูกจักคนได้ไหม
สาม
สามคน
คน
อยู่นำแม่บ่เดี๋ยวนี้
อยู่กับน้องน้อย คนหนึ่งอยู่พุ
มีครอบมีครัวได้เนาะ
กว่าแล้วตั้งแต่พระ
ไผจะอยู่เลี้ยง
จะเข้าบ้านเฮา
แม่ ไผจะอยู่เลี้ยงแม่
บ่ได้มีไผ
บ่มีไผ
บ่
ลูกก็มีครอบมีครัวไปอยู่
อยู่น้ำครอบน้ำครัวไผมันแต่อยู่ผู้เดียวสิแล้ว
นำครอบนำครัวเขาเนาะ แล้วก็หลานก็มานอนนำเนาะ
หลานมานอนน้ำคือสงสารมานอนน้ำ อยู่น้ำ มันถึงเมื่อ พอมันก็เมื่อ
เฮาก็นอนผู้เดียวบ่แม่ตุ
นอนผู้เดียวมันเมื่อก็นอนผู้เดียว มันมาสิก็พออุ่นอยู่อุ่นน้ำมันแหละ
ก็ได้ยินข่าวว่าเจ็บออดๆแอดๆบ่แม่ตุ
แม่นแล้ว <coughs> วานนี้เราเมื่อวานนี่นะ เมื่อยเลย
เป็นโรคหยังแม่ตู้นะ
เป็นหยังมันไปกวดเขาบอกบ่มีแล้ว
บ่ได้ไปกวดเลยเนาะ
มันไปกวดเมื่อย ว่าเป็นน้ำกินยานี่บ่ว่าจะนี่ <coughs> พออยู่ว่ะ
เจ็บแข้งเจ็บขาบ่
กินยาเขาบ่กินแบบอันนี้แล้วขาดิมันเจ็บมันปวด
โดย
กินมันพอไปได้
ชื่อเป็นกวดบ่
นี่นะ
เป็นกวดเนาะ
แม่ว่ายาประดงนะ
โดยโดยเนาะ
นี่นะนี่นะ
โดย
ยาเคยกินแต่เก้าเนี่ยมันหัก
อันนี้กวดจักพันนี่
65
65,000เนาะ ตั้งไว้
ถึงว่ามาปั๊บมากินไปนี่เลย คือเมื่อยโฉกมือละเมื่อยนะอันนี้
ปกติน่ะกินยาแบบไรน่ะ
เอ้าผมว่าว่ายาประดงยาปวดแข้งปวดขาอันนี้
โดยโดย
ยาประดง มันกินว่างให้มันไปซื้อดู ใคร
โดย
มาพ่อไปได้นะ กลับมากินแบบนี้เลย ตั้งมันชิเมื่อยเหมือนว่าอะไร
คือว่าบ่ถูกบ่เนาะ
ว่าบ่ถึกมันอันนี้แล้วมัน ไว้
โดย
มันหักต่างกับเฮาเมื่อย
เมื่อยเนาะ
เมื่อยโฉกมืออะไรนอน
บ่ได้ไปหาอยู่หากินไสบ่
วันนี้เรื่องไปหาหรือไม่ มากิน ได้หรือไม่ยอดนึง
โดย
เป็นยอดจุดเจือออกไปในฉากได้
ฝนก็ตกดีแล้วเนาะ
เป็นน้ำมันเด็ดมันในนี่แล้วมันเมื่อย
โดยเป็นน้ำยางดอกยางไก่นี่แหละแม่ตุ
ไก่ก็ไม่ได้ชูไปขาเจ็บขานี่นะ
เมื่อย โดย
แต่เขายังว่าไปนะอยาก
ก็เลยบ่ได้ โดย
ก็ไม่ยังมีเงินไม่ค้ำยังว่าชื่อกิน มันบ่มีแหละ
โดย
ทีนี้ แต่ชักยามีแห้งก็บ่มีเงิน นอนรัดนอนเลอยู่นี่แหละ
โดย
หดโมงออกไป <coughs> จากน้ำจากในเล่นออกไป
ก็ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่แม่ตุ
บ่ได้เห็นมีนะ
บ่ได้เฮ็ด บ่มีนาเฮ็ดเนาะ
บ่
แล้วกินข้าวใช้แต่ละมื้อแม่ตุ
คอกิน
ขอกิน
คอกินบ้านเมืองนี่แล้วมันบ้านเมืองแล้วเทือกบ้านเมืองอะไรบ่ได้ไปกะ คอแต่ปากนะลังเทือกะบ่ฮอดมือไว้จินพรมาก็ลูกคอเมียเผาคองมากิน
โดย โดย
คือชงชาตินะเพิ่นก็ให้
โดย
ก็กินแล้วสิยอมว่าบ่มีเพิ่น
ก็
ยอมเปรียบว่าบ่มีเพิ่นโตเพิ่นบ่มีอีหลี
โดย ก็ลูกเต้าบ่ได้ผากเงินผากคำมาให้บ่
บ่ ได้ผาก
บ่ได้ผากเนาะ
แต่เป็นชี้เขายังบ่ผากมา
ได้ลูกเต้ามาเยี่ยมมายามอยู่บ่แม่ตุ
มาอยู่อีนี่มันอยู่แบบว่ามันอยู่ใกล้แนะ
โดย
มันอยู่ป่าอ้อยนี่อีนี่
เพิ่นก็มาเยี่ยมมายามอยู่เนาะ
แบบว่ามันอยู่ใกล้กันดังนั่นแหละ เบิดเลยเด้ยังมาแต่ไปแล้วก็ไปแล้วมื้ออื่นก็บ่ได้กินแล้วก็บ่ไปเขา
โดย โดย
ก็ขอไว้ได้น้องของบ้านขอไว้
โดย
บ่นเฮานี่นี่แหละ ขอทั้งหมู่ขอว่าหมู่หายก็จะทุ
ก็สิไปหา มาแลกก็ไปบ่ไล่เด้เนาะ
ไปบ่ได้นะ
ไปไกลบ่ได้ เจ็บแข้งเจ็บขา
มีผู้เบิ่งผู้แย่งเลยสิแล้ว บ่จักความไปไปได้หยังก็ไปหาอยู่หากินมาห้องมาขอ
โดย
สิซื้อก็บ่มีเงิน
ก็บ่ได้ไปหาไสเนาะ
บ่ได้ไปหาหยังก็คือแต่เก่าแห้งคือแต่เก่าโอ้ย บ่อาดอกฉ่ำนี่น่ะไปหามาขอกินนี่แล้ว หาไปในไม้ดอกมันแล้ว มาห้องมาขอกิน
ก็กินข้าวกินน้ำนะบ่
มันบ่ได้กินบ่ได้คิดอยากเข้ามาเนี่ย
โดยยังบ่ได้กินข้าวเลยเนาะ
คืออยากมันเมื่อยเนี่ยกินคืออยาก
โดย
มันเมื่อย
ขอโทษเด้อตาแม่เป็นหยังอะนะแม่
ไข่เอามักไหม้
ไข้ออกมักไหม้
แต่เขาหมอพลัง
โดย
เอาออกหลังที่สุดหมอเพิ่นเอาออก
ก็เพิ่นเอาออกเนาะ
เวลาเขาบ่เอาออกมัน
เอาออกนี่เสียเงินเท่าใดแม่
บ่ได้เสียสิ
แต่ก่อนบ่ได้เสียเนาะ
พลังเด้
โดยเพิ่นเอาออกให้ฟรีบ่
หมอพลังหมอตัวในฮะ
ออกให้ซื่อๆเนาะ
แล้วก็ เพิ่นก็ นี่เด้เพิ่นก็ออกมาซื่อๆแล้วออกซื่อๆค่าหือค่ายามันก็เป็นอะไร คือจุงชานว่าบ่มีซิแล้ว
โดยถือว่าเพิ่น ถือว่าดีอยู่เนาะ
ว่าดีอยู่
โดย
คือติดเดี๋ยวนี้ว่ามันตายแล้วนี่ คือเดี๋ยวนี้นะ
โดย
ขะโหลกกับเงินขะเละกับเงินเจ้าผันแห้งบ่มี
เดี๋ยวนี้ก็ของแพงเนาะ
เจ้ามี ใครดอก
สิซื้อหยังก็มีแต่เงิน
ขะโหลกกับเงินขะเละกับเงินน่ะ ก็บ่มีเงินเจ้าก็บ่ได้กิน
โดย
เพิ่นหันกินข้าวเจ้าเกลือน่ะ
โดยก็ได้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่บ่แม่
โอ้ยเลี้ยงก็ได้คำพาดตัวเดียวเลยน่ะ
ก็ได้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่บ่
ได้เลี้ยงรู้งัวตัวนึง
โดย
มันอะไรเด้ ว่าสิขายมันก็บ่พอขายไปแล้วมันยังน้อย
โดย
แพงมันนี่มันยังบ่แพง บ่มี เลี้ยงตายก็ตายเพราะอะไรทั้งเทื่อบัด ลุ่มมาตายไปสิแล้ว
โดย
งัวดำโต
ก็คือพอตู้เพิ่นนั่นแหละเนาะ
ก็มูลเล่าได้หัก
โดยแล้วก็เสียไปแต่หึงบ่
จะเหิง แต่เกี่ยวเขา
ตั้งแต่เตียว
เกี่ยวผู้เกี่ยวเขา
เกี่ยวข้าวพุ่นเนาะ ก็แม่ตู้ก็อยู่กับหลานเนาะ
อาเสีย มันอาจจะเป็นแล้วก็เจ็บน้ำหัวแล้ว
พอตู้หั่นบ่
เจ็บหัวเจ็บหางเจ็บแต่หัวนี่ ไม่ได้เจ็บใช่บ่อนอื่นนะ
โดย
มัน พอดีถึงมือมันฉินเพ่งเลยแล้ว
อันเราเสียนบ่ โดย
มือเข่าพันชาเลยแล้ว
โดย
เราเสียแล้ว ไม่แล้วก็นอนขวางไปที่แล้ว นี่นอนชื่อไปที่ อันนี้เราเจ็บแห้งเราคว้างไปเป็นหัวขึ้นที่เป็นตีนน้องที่
แล้วก็
บัดไม่ตีนแล้วขึ้นไปนอนชื่อแล้วก็ จะม้อยเลย
คือหนักๆนี่บ่มีข้าวกินเนาะแม่ตู้เนาะ
นักนี่บุมีข้าวกิน
บ่มีข้าวกิน
เอาก็บ่มี เงินชาติกะ
เพื่อนซานก็
เบิดบ้านเบิดเมืองคือว่าแหละแต่ตาเพิ่นมา
มีเท่าน้อยเนาะ
เป็นผู้บ้านมาเฮ็ดให้
เพื่อนหลังนี่เห็นบ่แม่เพื่อนหลังนี่อยู่ได้จักปีแล้วแม่
เป็น ไรกว่าจักปีแต่ตาเพิ่นมาเป็นผู้บ้าน
ดูหลายปีได้เนาะ
หลายปีแล้ว
นี่ก็เนาะเพื่อนซานของแม่ตู้เนาะ
แต่ตาเพิ่นมาเท่าเป็นผู้บ้าน เบิดบ้าน
โดยอันนี้เสื้อผ้าเอาไผเอาให้ใช่แม่ตู้
ไม่ตอกแถวปลากะ เพิ่นฮะเครื่องนี่
โดย
หมู่แล้วบ้านเมือง
เพิ่นปั่นบ่
เชื่อกะ นะพอ
นี่เนาะเพื่อนซาน
เอาให้เพิ่นขึ้นอีดูจนชาติแต่เรายังแล้ว
ดู เนี่ยพอเพิ่นแวงปั่นให้เนาะ
เพิ่นเอาให้ เพิ่นให้บ่มี เพิ่นก็ให้อยู่ เป็นข้าวเป็นน้ำว่ะ ขึ้นอีบะไปได้หรอขึ้นอีดูจนชาติหรอบ่มีก็บ่มีก็ดอกหรอ มีเจ้าผู้เดียวแหละก็เรียกเราทุกข์ยากหรอ
โดยโดย
เพิ่นแบ่งให้ปันให้ กูมือนี่กะ ก็เพิ่นเห็นนำทางเพิ่นก็เอิ้นเอาอยู่
โดย
เอิ้นเอาของลูกของกินเอาข้าวเอาน้ำนะ
ปั่นเนาะ
เอา มันก็เอา มาก็พากันกินกับหลาน
โดย ผู้นี้กับ เพิ่นก็บ่ได้เข้าโรงเรียนเลยเนาะ
บ่ไปแล้วเขาเลยเขาตะกี้นะเขาอยู่บ้านย่าเพิ่น
แต่มาพี่บ่ได้เข้าบ่
บ่ไปแล้วเขาขาเพิ่นตกกกม่วงแขนหักขี้ชบเตยนี่เลย
โดย โดย
บ่ได้เขา2-3 เดือน2-3 ปีเด้บ่ได้เขา
บ่ได้ไปหาอยู่หากินบ่นาง มาสู่แม่ตู้กินเนาะ
ยิบตั้งเทะเข็มขี้ชบเพิ่นเตยลงฮอดพี่แล้ว
ตกกกม่วงกันบ่
ตกกกม่วง ก็จะถูกแล้วบ่
โดย
หากอยู่น้ำปูน้ำยาเขา
ก็โตเป็นแม่ย่าแม่ยิงก็อย่าไปขึ้นน่ะว่ะ
หากไม่ได้อยู่พี่
ย่าน ตกเนาะ
ก็อยู่น้ำ เจ้านี่แห้งสีน้ำบาก
โดย
นี่เขาว่าอยู่น้ำพ่อน้ำแม่เขา บ่มี นี่ยังว่าอยู่น้ำปู่น้ำย่าเขา
เนาะ
ผมปู่เขามีปัญญาหาเงินหาคำ
โดย
เจ้าเพิ่นบ่มีปัญญาใช่แหละแต่ก่อนลุงว่าได้กินน้ำเราเราไปป้าก็บ่ได้กินแล้วงงเงียบไม่ใช่ละ
โดย กะ
บ่มี
ขอถ่ายเฮือนชานก่อนเด้อแม่ตู้เด้อ
ถ่ายแล้ว
โดยโดย แกเฮาก็ถ่ายเฮือนชาน ให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะกะนี่กะ
พื้นไผ่กะ
เครื่องของที่
คือเมื่อไรไผ่บ่มักค่อยฝากอันนี้
ญาติพี่น้องเพิ่นแบ่งปัน
ไผ่เรา
นะ โอ้ เครื่องของเนาะ เนาะแม่พี่น้องกะ เฮือนครัวเฮือนไผ่ก็อยู่หม่องเดียวกันเลยเนาะแม่ตู้เนาะ
เดียว หม่องเดียว
นี่ก็น้ำกิน ไปกินน้ำใช่แม่นี่ ไปกินน้ำใช่นี่ชื่อกินบ่
บ่ ฉากให้
ไปเอาน้ำสางเนาะ
ซื้อบ่มี
นี่ก็เฮือนครัวเพิ่นประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้อง
มีแต่ชื่อตุ๊กเฮิงโลหักบ่มี
โดย
ที่ ตุ๊กหาหกเจ็ดพันเนี่ยแต่ ฉากมาดานเท่านี้แล้ว
ก็คือ เราเห็นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอันนี้ก็ นี่แต่ญาติพี่น้องเพิ่นมาแบ่งปันให้เนาะทางแม่ก็บ่มี ก็ไปกินน้ำสางนี่
น้ำฉาก
ก็บ่ได้ชื่อเนาะ
ซื้อ
น้ำอาบก็อยู่พุ่นบ่แม่
น้ำอาบพุ่น ตักเอาเลยไป
โดย
มันแห้งก็เลยไปตักมาอาบ
ให้หลานนี่บ่ไปตักมาให้อาบ
แม่นี่แหละไป
โดยหลานเพิ่นบ่ไปบ่
เรือไป ยำตกช้าง
เพราะว่าเพิ่นบ่เคยตักบ่
เพิ่นบ่เคยตักของอยู่บ้านย่าเพิ่นมีแต่กินน้ำก๊อกเอาอาบน้ำก๊อก
โดย แบบเพิ่นบ้านเพิ่นใช้ไหลบ่บ้านย่าเพิ่น
บ้านเพิ่นใช้ไรเด้
แต่เฮานี่บ่มีเนาะ
ก๊อก นี่แล้ว เจ้าบ่มีจักกะซี่แหละ มันเถื่อบัดฮ้อนแห้งกับปะคอเอาน้ำมู
โดย
มาอาบ นั่นเถื่อไปบ่ทุกบ่ทันกะ งัวเข้ามากะ ขอเอาน้ำมูมาให้งัวกินน้ำกุน้ำไหลนะ
โดย
นี่แล้วบ่มีเห็นไรครับมีสิ ทั้ง
โดย
พื้นไผ่กับบ่มี ที่แล้ว เมื่อไรไผ่มาก็ได้ชัก เมื่อไรไผ่บ่มาก็ไม่ได้ชักใกล้ดอกไผ่อันเดียวนี่แล้วมันเบิดเดือกันแล้ว
โดย
งุมอยู่
ก็คือบ่มีไผเนาะบ่มีไผ
บ่มี
บ่มีไผผ้าเนาะ
บ่มี
แล้วก็เฮาไปสากแค่น่ะ สากไผ
ขอฉากน้ำเขา
เฮือนเอื้อยน้องเนาะ
มีผม ขอทำไม
โดย
ฉากมันจะฉากไปหา
เพิ่นให้เนาะ เพิ่น โดย ก็เพิ่น
ฉากไปละมวยละเถือกอะ
เฮา
ไปละเถือกฉากแล้วก็เฮิงด้วยนี่ เฮิงเติบ
เนาะ
ฉาก
ก็เพิ่นใช้ นั่นพ่อแม่พี่น้องไปโคสากเฮือนญาติพี่น้องนี่แหละ ทางแม่ก็บ่มีเนาะ
มีแล้วที่ได้ถูกยากที่ได้ค่ะ
หลักๆนี่แม่นี่ยังขาดเขินยังแม่
ขาดเขินเขากินแล้ว
โดย
แล้วมันบ่มี
ขาดเขินเงินคำเนาะ
ไหน
ก็โอเคเนาะแม่เฮาก็สิได้ ขอตัวลาก่อน ก็สิได้เอาเงินให้แม่และพอได้ซื้อเนาะจากชาวพันพอได้ซื้อเกลือไปแลกเป็นนัวแม่
นัวกินก็บ่ได้มี
จากชาวพันเนาะ
มาโอ้ย
โดย กะลูกก็สิขอลาก่อนสบายดีไหม
สบายดี
สบายดี กันนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องก็คือเฮือนซานของแม่ก็ คือแบบคือเฮาเห็นแหละเนาะเฮือนซานของเพิ่นก็บ่มีพื้นบ่มีไผ ก็นี่ก็คือเฮือนชานของแม่เนาะก็ขาดผุพังเบิดแหละพ่อแม่พี่น้อง ก็ประมาณนี้แหละ นี่เนาะ เฮือนของแม่ก็เริ่ม เซแหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง เฮาสิถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อน กันนี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ถ้าว่ามีผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเนาะ อยากช่วยเหลือทั้งครอบครัวแม่ แม่ก็ยังขาดคืนเรื่องข้าวนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮาก็ได้สัมภาษณ์ทั้งแม่ตู้แวนไปแล้วเนาะก็ เพิ่นก็ยังขาดคืนเรื่องข้าวเนาะเรื่องข้าวเรื่องน้ำจะเป็นถ้วยบวงของอยู่ของกินพ่อแม่พี่น้องก็มี เป็นมุ้งแน่เพราะว่ามุ้ง ของแม่ตู้ก็ได้ขาดเนาะ ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วง ฝนก็อยากตกดีแน่ก็ยุงก็หลายพ่อแม่พี่น้อง ถ้าว่ามีผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเนาะอยากช่วยเหลือเรื่องข้าวเรื่องน้ำให้แม่ตู้ก็ติดต่อมาทางสาวบัวได้เนาะ ก็ถ้าว่าสาวบัวทายผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยได้หลายพ่อแม่พี่น้อง ถ้าถึกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สาวบัวคำพอมีกำลังใจเฮ็ดคลิปลงไป เรื่อยๆเนาะ นี่ก็สาวบัวก็สิไล่ขอตัวลาก่อนพ่อแม่พี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสบายดี